รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝันให้ไกล ไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะ วันนี้นะครับผมเราจะมาคุยกันต่อนะฮะเป็นเรื่องราวต่อจากสัปดาห์ก่อนนะฮะเราอยู่กับคุณสรกลอดุลยานนท์นะครับผมหรือในนามปากกาหนุ่มเมืองจันทร์นั่นเองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะก็พี่ตุ้มก็ยังอยู่กับเราเป็นสัปดาห์ที่2แล้ว
ครับ
นะครับผมหลังจากที่สัปดาห์ก่อนนะฮะเราได้ รับรู้เรื่องราวชีวิตวัยเด็กของพี่ตุ้มไปแล้วนะฮะสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยนะฮะในสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังชมอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวของแนวทางการเลือกใช้ชีวิตของตัวเอง
ครับ
ครับผมในฐานะที่พี่ตุ้มตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อด้วยนะครับผมมีลูกสาวนะฮะให้แนะนำน้องๆทางบ้านนิดนึงถึง
ครับ
แนวทางในการที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเด็กๆหลายคนก็กำลังอยู่ในช่วง admission นะฮะ
อ๋อครับก็ผมว่า เวลาการเลือกของแต่ละคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนที่ว่าจะเลือกอะไรเนี่ยขอให้เข้าใจนิดหนึ่งว่าการเลือกเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
ครับ
ไม่ใช่เข้าประตูวิเศษอันนี้แล้วจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไม่ใช่ครับ
ครับผม
ชีวิตยังมีทางเลือกให้เลือกอยู่ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
มันแค่เป็นครั้งหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง
ครับ
เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน
อืม
พร้อมและกล้าเสี่ยงกับมันได้ไม่จำเป็นที่ต้องคิดว่าถ้าตกไปอยู่คณะนี้แล้วต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไปไม่ใช่ครับ
ครับ อืม
ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เหมือนเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่เราแก้ไขอนาคตได้
ครับผม
เราทำอนาคตให้ดีขึ้นได้
อืม
ฉะนั้นการเลือกเอนทรานซ์เข้ามาจะเข้าคณะไหนก็ตามทีเนี่ย
ครับ
ถ้าเลือกได้เลือกตามที่เราชอบก่อนโอเคผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องเจอปัญหากับพ่อแม่พ่อแม่อยากให้เป็นนู่นอยากให้เป็นนี่
อืม ครับ อ่า
อันนี้อยู่ที่ศิลปะในการเจรจา
ครับผม
นะครับว่าเราจะไล่กับความฝันของพ่อแม่
ฮะ
กับความจริงของชีวิตเรา
อ่า
เราจะคุยกับพ่อแม่ยังไงให้เข้าใจได้
ครับ อืม
ถ้าเราคิดหรือฝันที่แตกต่างจากพ่อแม่
ครับ
มีคำอธิบายให้เขาไหม
อืม
มีคำให้รู้ไหมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันดียังไงมันไม่ดียังไง
ครับผม
อันนี้เป็นการชี้แจงกับพ่อแม่
อือฮึ
แต่ถ้าเลือกได้ผมอยากบอกพ่อแม่ทุกคนถ้าได้ดูนะครับ
ครับผม
ให้เด็กได้เลือกในสิ่งที่เขาอยากเป็นเถอะ
อืม
ชีวิตเขาจะต้องอยู่กับมันถ้าต้องทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งถ้าเป็นเช่นพ่อแม่อยากให้อยู่เป็นหมอเป็นแพทย์อะไรขึ้นมาเนี่ย
อ่า บางคนเรียนเก่งคุณพ่ออยากให้เป็นหมอ
อยาก อาจจะดีอาจจะอะไรก็ตามทีแต่คุณอย่าลืมนะครับว่า
อ่า
เขาต้องอยู่กับมันทั้งชีวิต
ครับผม
ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นแต่เขาต้องอยู่กับมันเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าเนี่ยคือความทุกข์แล้วพ่อแม่ทุกคนไม่อยากให้ลูกมีความทุกข์หรอกครับผมว่า
อ้อ
ให้โอกาสลูกในการเลือกเถอะครับ
ครับผม
ว่าถ้าเขาเลือกได้ในสิ่งที่เขาชอบเขาจะมีความสุขกับนั้นชีวิต
อืม ทีนี้น้องๆครับที่กำลังจะเลือกคณะกำลังจะเลือกอะไรต่ออะไรความชอบก็ส่วนหนึ่งละ
ครับ
แต่ยังมีปัจจัยเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวอีกนอกเหนือจากพ่อแม่พี่ตุ้มแนะนำนิดนึงว่าเอ๊ะเราควรที่จะเรียนไปกับเพื่อนดีไหมหรือบางอย่างเราชอบแต่ไม่มีเพื่อนเรียนด้วยอย่างนี้ทำยังไงดี
ครับ โอ้ยผมคิดง่ายๆนะครับ
ฮะ
ทุกคน โดยส่วนใหญ่แล้วน่าจะเคยเปลี่ยนโรงเรียน
ครับ
ทุกครั้งที่เราจากโรงเรียนหนึ่งไปสู่โรงเรียนหนึ่ง
อืม
วันสุดท้ายที่เราล่ำลาเพื่อนจากโรงเรียนนี้เราจะรู้สึกว่าเพื่อนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนที่
ครับ เป็นดีที่สุดหาไม่ได้อีกแล้ว
สุดในโลกแล้วหาไม่ได้แล้วขาดเธอฉันจะแย่แน่
อ่า
สุดท้ายพอไปโรงเรียนใหม่เราก็มีเพื่อนกลุ่มใหม่
ก็ ไปหลั่นลากับเพื่อนกลุ่มใหม่
<laughs> เราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
ครับผม
อยู่มหาลัยก็เช่นเดียวกัน
ครับ
พอยิ่งถ้าเป็นคุณเด็กต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสที่คุณจะ
อืม
เข้ามาแล้วโอกาสโดดเดี่ยวในคณะก็มีสูง
อืม
มันเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต
ครับผม
วัยรุ่นเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้จักกัน
อืม อืม
อย่าติดเพื่อนไม่ต้องหรอกครับชีวิตต้องเดินต่อไป
ครับ อืม
เพื่อนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
ครับ อืมโอ้อันนี้เด็ดมากจริงๆนะฮะทีนี้นอกจากปัจจัยเพื่อนปัจจัยพ่อแม่อย่างที่พี่ตุ้มได้พูดไปแล้วเมื่อตะกี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของกระแสสังคม
ครับ ครับ
อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสมมุตินะสมมุติกรีนมีความชอบบอกกรีนอยากเป็นศิลปะอยากเป็นศิลปินอยากร้องเพลงอยากวาดรูปแต่กระแสสังคมตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทุ่มเทไปให้สมมุติแบบเราไปโฟกัสทางด้านการเป็นแพทย์
ครับ
การเป็นนักกฎหมายแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอ่ะ
อย่างผมที่ผมบอกว่าผมจบคณะสังคมวิทยา
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้มีความสุขกับ การเรียนวิชาเหล่านั้นเท่าไหร่เพราะเป็นวิชาที่ผมไม่ชอบ
อืม ครับผม
แต่ถ้าผมไปทำกิจกรรมศึกษาอยู่กับคนทำนู่นทำนี่ผมรู้สึกผมชอบ
อืม ครับ
นะครับพอวันหนึ่งผมเลือกที่อยู่ใช้ชีวิตนอกห้องเรียน
ครับ
แล้ววันหนึ่งผมมาเลือกทำข่าวที่ได้เรียนรู้ข่าวได้ทำอะไรได้มีผลกระทบเยอะเนี่ย
ครับ
ผมยิ่งมีความสุข
อืม
แล้วผมก็กลายเป็นว่าวันช่วงที่เวลาทำข่าวช่วงต้นๆเนี่ย เวลาผ่านไปเร็วมาก
อืม
เพราะความสนุกเนี่ยเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง
ครับผม
มันทำให้เราลืมเวลา
อืม
ทำให้เราลืมว่าเราเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
<laughs> มันทำอย่าง
อันนั้นเป็นปัจจัยสำคัญครับ
แบบสนุกสนานมากลืมไปเลยเพลินไปเลย
เราจะเพลินมากครับผม
เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีพลัง
อืม
ฉะนั้นถ้าคุณไปอยู่ในคณะหรืออะไรตามที่คุณมีความสุขเมื่อไหร่มันจะมีความสนุกมากเลย
ครับผม
ครับ
เรียกได้ว่าก็หาความชอบตัวเองให้เจอ
ครับ
นะครับผมแต่ทีนี้ตะกี้ที่พี่ตุ้มบอกไปว่าพอเราบอกคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วตะกี้พี่ตุ้มมีพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ไปให้ ฟังลูกบ้างถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มีเถียงกลับมาเลยครับถ้าเกิดบอกมาบอกว่า
อืม
ไอเดียแบบเด็กเนี่ยมันก็เป็นแค่ความคิดของเด็กๆวันนี้เด็กมันอาจจะคิดอย่างหนึ่งฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันรู้นะว่าอะไรควรเป็นอะไรบอกกับคุณพ่อคุณแม่อย่างนั้นว่ายังไงครับ
ครับ ผมว่ามันอยู่ที่การสื่อสารภายในครอบครัว
อืม
ถ้าการสื่อสารภายในครอบครัวแล้วเรารับฟังแล้วก็ถ้าเด็ก ที่พูดมา พูดแบบมีเหตุผล
ครับผม
พูดอธิบายความรู้สึกตัวเองได้ผมเชื่อมั่นว่าพ่อแม่ที่รักลูกทุกคนไม่มีใคร
อืม
ที่ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นได้
ครับผม
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าบ้านเราครอบครัวเราแย่อยู่
ครับผม
ยากจนอยู่ไม่มีอะไรอยู่
อา
ลูกอยากจะไปในทิศทางที่คือลูกเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลในการฟังพ่อแม่ว่า
ครับ
บางอย่างวิชาชีพอาจจะดีกว่าเพราะมันชัดเจนปั๊บแล้วต้องรับผิดชอบคนบางคนความสุขของชีวิตบางทีไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่อยู่ที่พ่อแม่เหมือนกัน
อืม ครับ อา บางคนเห็นพ่อแม่มีความสุขเราจะมีความสุขไปด้วย
คนเรา ใช่ครับคือถ้าพ่อแม่ลำบากอยู่แล้วเราไปของเราโหพ่อต้องใช้เงินมโหฬารไปเพื่อ
อา
อยากไปคณะไปอยู่มหาลัยเอกชนที่เรียนทางด้านแอนิเมชันที่เขาเก่งมาก
อา ครับ อา
ใช้เงินต้องเยอะแยะเนี่ยพ่อแม่ยากจนอยู่คุณทำได้เหรอ
อืม
คุณมีความสุขได้เหรอที่จะทำในสิ่งที่คุณรัก
อา ครับ
คุณมีเหตุผลแค่นั้นเหรอ
อืม
คุณไม่ดูอีกข้างนึงเหรออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านี้เด็กต้องแสดงความเป็นผู้ใหญ่เขาเห็น
ครับ
ถ้าเขามีความเป็นผู้ใหญ่พอผมเชื่อว่าพ่อแม่จะรับฟัง
อือฮึ
ครับ
เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะนอกจากว่าจะ เลี้ยงดูลูกแล้วเนี่ยก็ยังต้องฟังลูกด้วยฟังเสียงลูก
ครับฟังเสียงลูกด้วย
นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการที่จะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีได้ก็มีปัจจัยหลายอย่างประกอบกันนะครับผมช่วงนี้นะฮะเราคุยกันเรื่องของแนวทางการเลือกชีวิตของน้องๆอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดถึงประสบการณ์ในการทำงานจริงรวมถึงเทคนิคดีๆต่างๆรวมถึงแนวทางในการสร้างแรงบันดาลใจจากพี่ตุ้มกันต่อนะฮะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
大家好สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการฝันให้ไกลไปให้ถึง และช่วงนี้ก็คือช่วงสุภาษิตจีนเสริมสร้างแรงบันดาลใจกับโจหมิงเซี่ยเช่นเคยค่ะ วันนี้เราเสนอสุภาษิตที่มีว่าลู่สุยหยินเต้าเฉิงเหอลู่สุยหยินเต้าเฉิงเหอ ความหมายภาษาจีนหมายถึง น้ำนำทางให้กลายเป็นสายน้ำ น้ำนำทางให้กลายเป็นสายน้ำ ความหมายภาษาไทยเข้าใจไม่ยากค่ะน้องๆ หมายถึงแรงนิดแรงน้อย การที่เรานะคะหมั่นเพียรขยันตั้งใจเรียน อ่านหนังสือวันละนิด ทบทวนบทเรียนวันละนิด เพียงเท่านี้วันหนึ่งเราก็จะสามารถอ่านหนังสือได้จบเล่ม และเราก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อย่าลืมนำความรู้และนำสำนวนสุภาษิตลู่สุยหยินเต้าเฉิงเหอไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 谢谢。